เจ้าพารวยวันนี้โอ้โหบรรยากาศช่างโรแมนติกอะไรเช่นนี้นะคะเพราะว่าในห้องส่งนั้นเต็มไปด้วยแสงสว่างนะคะของเทียนค่ะแต่ว่าเป็นเทียนหอมฝีมือคนไทยที่วิจิตรบรรจงเหลือเกินนะคะไม่ใช่ได้มาง่ายๆแต่ได้มาด้วยความพยายามแล้วก็ไม่ย่อท้อนั่นเองไปติดตามกันได้ค่ะแจ๋วพารวยค่ะ ผลงานที่เราเห็นอยู่นะคะเป็นของคุณเมตตาเลขาสมานและคุณทัพทิมแสงสุวรรณนะคะเป็นเจ้าของธุรกิจเทียนแฟนซีภายใต้แบรนด์เทียนไทยค่ะสวยงามแปลกตานะคะด้วยเทคนิคของการแกะสลักด้วยมือล้วนๆคุณเมตตาเนี่ยนะคะเดิมเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าก็อยากจะมีกิจการเป็นของตัวเองนะคะนอกเหนือจากนี้ค่ะก็ยังมีเพื่อนนะคะคือคุณทัพทิมเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทนะคะเพราะว่ามีความรู้ด้านการทำเทียนอยู่บ้างก็ลองหัดทำเทียนรูปแบบทรงแปลกตาจากตำราเมืองนอกเล่มหนึ่งนะคะเพียรพยายามอยู่นานค่ะเพราะว่าอะไรก็ตามนะคะที่กว่าจะประสบความสำเร็จแน่นอนมันต้องใช้ระยะเวลาแล้วก็ใช้ความพยายามลองผิดลองถูกอยู่เกือบปีนะคะจนได้เป็นเทียนหอมชิ้นสวยเวลาจุดเนี่ยไม่ได้สวยอย่างเดียวแต่ว่าเขายังมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะพร้อมแสงสว่างที่เปล่งประกายตามเนื้อสีของเทียนที่เราเห็นด้วยปัจจุบันเทียนผลิตออกมาหลายแบบนะคะอย่างที่เห็นอยู่นี้นะคะเป็นลายหงฟ้านะคะหรือว่าจะมีลายพวกหมูมาลีลายริบบิ้นนะคะขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยอยู่ที่ สามจุดห้า นิ้วนะคะความสูงเนี่ยสิบสอง เซนติเมตรจุดแล้วอยู่ได้นาน สามสิบ ชั่วโมงราคาขายนั้นไม่แพงเลยถูกมากๆ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทใครสนใจคลิกเข้าไปดูนะคะในเว็บไซต์ tieantaibynoo ดอท อินช็อป ดอท คอม นะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สี่ ห้า เก้า เจ็ด หก เก้า นะคะ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สี่ ห้า เก้า เจ็ด หก เก้า นะคะนี่ก็เป็นฝีมือคนไทยที่อยากจะให้สนับสนุนกันค่ะ
สวยจริงๆค่ะขอบคุณทุก เอส เอ็ม เอส ด้วยนะคะพรุ่งนี้ส่งกันต่อว่าจะชวนคุณครูไปเที่ยวไหนเสื้อผ้าวันนี้จากอาสวะพัติมาค่ะ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้พวกเราแจ๋วค่ะ
แจ๋วค่ะ
ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ